คือหัวหน้าตัวเดียวก็เสกมาได้เยอะแล้วเฮ้ยมันถือระเบิดด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดด้วยฮะเจ้านี้ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มาคลับเกม minecraft นั่นเองนะครับและ minecraft ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมีม็อบใหม่เนี่ยเพิ่มเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับผมมาอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาระเบิด ที เอ็น ที อันนี้ก่อนนะครับก็จะเป็นแบบม็อบ ที เอ็น ที นะครับผมอ่าคือเราจะมาดูกันครับว่าม็อบในเกมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่าเอาไฟแช็กมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองระเบิดกันดูนะครับเจ้านี้วางไปเลยครับนี่ว่าจะเป็นรูปร่างเหมือนแบบตัวอะไรเขียวๆสักอย่างนะครับมาจุดไปเลยครับเจ้านี้จะเป็นยังไงนะครับผมระเบิดไปนั่นเองครับนี่อ่ะก็จะเป็นม็อบโผล่มานะแต่ว่าอันนี้เนี่ยแค่ตัวเดียวครับแล้วถ้าเป็นอันต่อไปล่ะนี่เหมือนมันจะดูเยอะขึ้นใช่ไหมครับไหนดูซิท่านี้เนี่ยระเบิดไปมันจะเป็นยังไงนะครับระเบิดไปเลยครับเจ้านี้โอ้โหม็อบทุกอย่างใน Minecraft เนี่ยมันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับดูดิโอ้โหโคตรวุ่นวายนะครับอันนี้จะเป็นสีดำนะครับมันจะโหดกว่าป่าวะเนี่ยอ่ะลองจุดนะครับเจ้านี้ระเบิดไปครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิบอสผมมาเต็มเลยครับอะไรวะเนี่ยเละจะจัดนะครับและอย่างสุดท้ายเลยนะครับมารีบจุดดีกว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปกากบาทใช่ไหมครับนั่นก็คือการฆ่าม็อบทิ้งนั่นเองครับผมนี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหมตายเพียบเลยฮะโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว Wither ไม่ยอมตายเหรออีกรอบนึงอีกรอบนึงจัดการม็อบออกไปให้หมดนะครับระเบิดไปแล้วครับเจ้าวันนี้อ่าโอเคตายหมดแล้วครับผมตอนนี้ <laughs> กว่าจะตายกันหมดนะครับเละมากคุณผู้ชมและนี่คือม็อบทั้งหมดนะครับเอ้ยยังไม่หมดหรอปิดไปแล้วกันตรงนี้เนี่ยอ่าแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือม็อบที่มันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าแบบมันมีม็อบใหม่เพิ่มมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสัตว์โลกน่ารักที่เพิ่มมากันดีกว่านะครับผมมามีตัวอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็จะเป็นหมูนะครับหมูแบบเปื้อนโคลนเหรอดูดิมีดอกไม้ด้วยฮะมันคืออะไรอะ muddy pig นี่ครับผมนี่ก็จะเป็นหมูแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราสามารถทำอะไรได้ปะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเราสับมันดูแล้วกันนะครับผมมันจะ drop อะไรมาให้เรานะฮะเจ้านี้ก็จะเป็นเนื้อหมูปกตินะครับไม่มีดอกไม้บ้างเหรอเออนี่ไงได้ดอกป๊อปปี้มาด้วยนะครับเอาล่ะแล้วอย่างต่อไปฮะเฮ้ยเดี๋ยวสีชมพูแปลกๆแบบนี้มันอะไรเนี่ยเป็นวัวแบบไม่ใช่วัวเห็ดมันเป็นวัวดอกไม้นะครับผมโอ้โหดูดิชื่อว่า pink อะไรมา bloom spawn egg เหรอน่าใช่นะครับโอ้โหมันก็จะมีดอกไม้สีชมพูเนี่ยอยู่บนตัวนะครับไหนลองสับดูซิแต่วันนี้ได้อะไรมานะครับมาอ๋อเป็น pink daisy นะครับผมอ่ะนะลองวางดูนี่สวยน่ารักมากเลยนะครับเอาล่ะอย่างต่อไปเฮ้ยตัวนี้คืออะไรเนี่ยเป็นไก่นะครับไก่แบบไก่อะไรอะ drop เนื้อเหมือนกันเปล่าวะปึ๊บอ่ะก็จะเป็นเนื้อไก่ปกตินะครับเฮ้ยตอนนี้มันดูแบบพิเศษกว่าเดิมฮะดูดิโคตรเท่อะไม่สีเป็นงี้วะเนี่ยสับไปฮะจังหวะนี้เฮ้ยมีแบบขนมันด้วยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันแปลกๆนะตรงหมู่บ้านอะปกติมันมีแบบนี้ด้วยเหรออันนี้คือแบบเป็นอา ruby นะครับผมอ่าเป็นแร่ใหม่เหรอเนี่ยแล้วก็อันนี้คืออะไรน้ำเหรอคืออะไรไม่รู้ครับแต่ว่าแบบเป็นน้ำดำๆนะแล้วอันนี้แหละครับอ่านี่ก็จะเป็นไก่เห็ดนะครับผมโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฮะมีวัวเห็ดแล้วก็ต้องมีไก่เห็ดใช่ไหมซึ่งสับไปแบบนี้นะครับก็น่าจะได้เห็ดแดงใช่ไหมอ่าใช่ด้วยนะครับผมมาซึ่งแบบไม่แน่ใจว่ามันอยู่ biome อะไรนะเดี๋ยวดูก่อน locate ไปฮะอันนี้เหมือนจะมี biome ใหม่นะครับจากวันนี้ไหนลอง warp ไปดูซิเอ้าหาไม่เจอเหรอคืออะไรวะเนี่ยเอาล่ะไม่เป็นไรครับมาอย่างต่อไปก็จะเป็นอะไร melon golem นะครับโอ้โหดูดิน่ารักอ่ะก็จะเป็นแบบ snow golem แต่เป็นเมลอนนะครับดูหน้าตาดิไหนขอลองสับหน่อยทีนึงนะครับโอ้โหเรียบร้อยตายเลยฮะก็จะมีแบบพวกเมล็ดอะไร drop มาด้วยนะฮะนี่เมล็ดเมลอนเนาะต่อไปอันนี้คืออะไรเนี่ย slime เหรอฮะเฮ้ยคือ slime แต่มันเป็นปลานะครับผม ปลา slime อะไรเงี้ยโอ้โหดูดิก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับข้างๆเนี่ยก็จะมีแบบเป็นลวดลายด้วยนะครับซึ่งสับไปดิครับ drop อะไรเอ้าไม่ drop ว่ะต่อไปนะฮะก็จะเป็นเฮ้ยวัวดอกไม้อีกแล้วครับแต่นี้เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับสับเข้าไปแบบนี้ครับผมเฮ้ยชาเราจะได้ดอกอ่า buttercup เหรอนี่เป็นดอกสีเหลืองแบบนี้นะฮะมาต่อไปเลยฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะแกะนี่มันอะไรวะเนี่ยดูเฟี้ยวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับขอลองตัดขนได้เปล่าไหนดูซิจะได้อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับตัดไปปุ๊บเอ้ยตัดไปแล้วแบบทำไมยังเห็นมีขนมันอยู่วะอ๋อหรือว่ามันคือมันหลุดมาแล้วใช่ไหมมันบางลงแล้วปะน่าจะใช่ฮะต่อไปจะเป็นอ่า furnace golem เหรออ๋อนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะมาใส่ถ่านได้ปะใส่ถ่านเข้าไปนะครับฟึบไม่ได้เหรอโอเคช่างมันแล้วกันมาต่อไปครับผมเป็นลามะนะฮะนี่ขี่ได้หรือเปล่าเหมือนจะเป็นเรนเดียร์เลยนะครับน่ารักอะตัวเนี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นวัวนั่นเองนะครับ woolly อะโอ้โหวัวแบบทรงมาหอบนะครับเอ้ยไม่ใช่วัวแบบปัดเป๋อะโคตรเท่อะสับไปครับผมนี่ก็จะได้แบบเป็นขนแกะสีน้ำตาลด้วยนะฮะและอย่างต่อไปก็จะเป็น bone spider นะครับโอ้โหดูดิโคตรเท่เลยอะ skeleton wolf นะครับเอ้าโดนไฟไหม้ฮะก็จะเป็นอ่าแบบน้องหมาเนี่ยแหละแต่เป็น skeleton นะฮะโอ้โหตายเลยฮะ albino cow อย่างนั้นเหรอเฮ้ยวัวนี่มันอะไรวะเนี่ย midnight chicken คุณผู้ชมดูดิเป็นแบบสีมืดๆนะฮะอันนี้ stormy chicken นะครับผมโอ้โหมันมีหลายอย่างจังอะโอ้โหดูดิน้องแมวสีม่วงก็มีนะครับเหมือนจะมี item แปลกๆด้วยนะครับเนี่ยดูดิเดี๋ยวเรามาลองทำลายกันดูดีกว่าให้ใช้ขวานทำลายใช่ไหมไหนดูซิอ่าก็จะมีของ drop นะครับเอ้ยได้อะไรอ่ะอ๋อมันโจมตีเรานั่นเองนะขอลองดูหน่อยนะครับขุดไปเป็นดอกไม้เหรอ sunflower ฮะนี่ก็น่าจะเป็น pickaxe ครับผมเอาล่ะไหนดูซิอ่ะจะเป็นแบบของแร่นะฮะอันนี้ตัดไปครับผมก็จะเป็นเฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอไข่ spider ครับผมคือจะบอกว่าแบบม็อบเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะครับดูดิโอ้โหเพียบนะครับวางไปฟืบเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มีแกะสีรุ้งด้วยคุณผู้ชมโคตรเท่ฮะแล้วถ้าเราแบบตัดขนแกะมันจะได้อะไรอ่ะไหนลองดูครับฟึบจัดไปหนึ่งครับผมเฮ้ยได้มาเป็นแบบ rainbow wool เลยอ่ะดูดิโอ้โหสวยจัดฮะตัดปุ๊บนะครับเราจะได้แบบขนแกะสีรุ้งมาเลยตอนแรกนึกว่าแบบมันจะสุ่มมาแบบทีละสีอะไรอย่างเงี้ยแบบนี้ก็วางตกแต่งไปได้เลยฮะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบสีรุ้งนะครับโอ้โหดูดิโคตรสวยฮะเอาล่ะแล้วก็ม็อบที่เหลือเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแบบเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแม่มดเหรอแม่มดแบบแปลกๆอ่ะไหนดูซิต่อยไปครับเอ้ยหายไปไหนแล้ววะน่ะเฮ้ยมันมีวิชาอาคมอะไรหรือเปล่าอุ้ยโดนฮะโดนเอาเป็นว่าเราไปต่อม็อบต่อไปเลยดีกว่าฮะเอาล่ะอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า The Conjurer นะครับหรือแบบน่าจะเป็นแบบนักมายากลอะไรแบบนี้นะครับผมมารู้สึกว่าต้องไปตามหาที่น่าจะเป็นที่นี่มั้งครับมาเดี๋ยวเราว้าไปดูนะครับผมเจ็ดร้อยบล็อกจัดไปไหนดูซิอ่าจะเป็นที่แมนชั่นเหรอเอ๊ะไม่ใช่แมนชั่นนี่หว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ยโรงแสดงของมันหรือเปล่านะครับผมเฮ้ยได้ได้เตรียมอาวุธก่อนเอาล่ะจากวันนี้พร้อมแล้วนะครับไหนดูซิข้างในเป็นยังไงครับผมฟืบเข้ามาครับเฮ้ยคุณผู้ชมมันค่อนข้างสวยเลยเนี่ยดูดิจะมีรูปโอ้โหเดี๋ยวนะรูปมันดูน่ากลัวจังเลยอ่ะเป็นหน้ากากสีทองเหรอฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมี pillager ได้ไงอ่ะงงเลยฮะมาหนึ่งมาหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบอควาเรียมเล็กๆด้วยนะฮะโอเคไหนดูซิเอ้ยอีกแล้วเหรออะไรเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกันสินะเนี่ยคุณผู้ชม Conjurer ฮะดูเป็นเหมือนแบบนักมายากลจริงด้วยนะครับแต่จากวันนี้เนี่ยเราต้องสู้กับไอ้พวกนี้ก่อนนะครับผมเป็นพวกมันเหรอฮะอันนี้น่าจะเป็นโรงหนังโรงละครของมันนะครับผมเอ้ยตายซะเล่นยากันเยอะจังอะฮะเล่นยากันเยอะจังตบไปดิครับเรียบร้อยคุณผู้ชมเหลือตัวเดียวแล้วมีลูกน้องเยอะเหรอฮะลูกน้องเยอะเหรอแล้วไงครับตบให้หมดครับผมมาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรอะแบบพ่นเอฟเฟกต์มาแล้วฮะอ๋อเป็นเหมือนลูกแก้วอะไรสักอย่างนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว killer bunny เหรอไม่เอา เอาตัวโหดมาใส่ซะด้วยเฮ้ยมันเป็นแบบนักมายากลจริงด้วยครับดูดิแต่วันนี้นะครับหลบได้เปล่าหลบได้อยู่มาเราต้องรีบไปสับมันแล้วครับเอ้ยทำอะไรอีกเนี่ยเอ้ยเสก killer bunny อีกแล้วล่ะเดี๋ยวก็ตายกันพอดีนะครับเอ้ยมัน warp ไปไหนอะคุณผู้ชมมันหายตัวไปแล้วมันไม่อยู่ตรงโรงหนังแล้วเหรอเอาอยู่นี่ไงตบไปดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะจับตาดูให้ดีนะครับมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องอะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนแบบชุดอ่ะชุดของมันเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมขอใส่หมวกแป๊บนึงเออนี่เป็นแบบพ่อมดเหมือนกันนะครับมาดิ killer rabbit เหรอนี่ฮะตัวบงการครับอ๋อเมื่อกี้คือแบบมันเสกอ่ากระต่ายเนี่ยออกมาจากหมวกมันนั่นเองนะครับผมโอ้ยกระต่ายเยอะจังวะเนี่ยเอาไปนั่งอยู่ตรงนั้นเหรอฮะไปนั่งอยู่ตรงนั้นเหรอโอ้สู้โคตรยากครับแต่ก็สู้ได้นะฮะมาตบไปดิเออเนี่ยได้ตบแล้วมาดิใส่ไม่ยั้งครับผมเจ้านี่ตายไอ้นักมายากลนะครับผมมันสู้ยากจังเลยวะเนี่ยไอ้ม็อบใหม่ตัวนี้โอ้ยโอ้ยมัน warp เราได้ด้วยฮะดูดิมันล่องหนน่ะไม่นะตายซะทีเพื่อนเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหได้ของโคตรเยอะเลยนะครับอันนึงกระต่ายยังไม่ตายอีกเหรอฮะ killer ครับผม killer bunny มาอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นแบบไพ่นะครับเฮ้ยโยนไพ่ได้ด้วยนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ bouncy ball เหรอโยนลูกบอลเด้งได้อ๋อมันเป็นลูกบอลแบบเด้งนะครับผมดูดิอ่ะเด้งไปมาอย่างนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอ่ะหมวกเหรอใส่แล้วแบบสามารถลด magic damage ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูเลยกันนี่เป็นหมวกพ่อมดของมันเลยนะครับอันนี้เนี่ยเอาแต่นี้ก็เหมือนกันปะเออน่าจะเหมือนกันแหละมั้งนะครับผมก็จัดว่าแจ่มอยู่นะแต่ผมชอบไพ่เหมือนกันนะนี่ปาไปครับฟื้อปาไพ่ไปแบบนี้นะครับผมอ่ะไหนดูซิมี item อะไรอีกหรือเปล่าอ๋อ item ของมันเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูม็อบใหม่ใน Nether บ้างดีกว่านะครับผมมามีตัวอะไรบ้างนะครับเจ้านี้เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยมันดูน่ากลัวมากๆเลยนะครับแบบมีแมกมาอยู่ที่แขนขวาด้วยเอ้ยแขนซ้ายนะครับผมขอลองสู้หน่อยได้ไหมครับเจ้านี้ตบไปครับปึ๊บอ่าเป็นเหมือนซอมบี้นะครับแต่ว่าแบบตัวแดงเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหติดไฟเลยอะอะไรวะเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับและอย่างต่อไปเนี่ยจะเป็นเหมือน creeper นะครับผมนี่ creeper แบบลาวาอะไรอย่างเงี้ยมาขอลองสู้หน่อยสิเดี๋ยวเราให้มันระเบิดดูก่อนนะครับมาระเบิดแรงหรือเปล่าเจ้านี้ระเบิดไปครับโอ้โหระเบิดเป็นเหมือนแบบเป็นระเบิดไฟอ่ะคุณผู้ชมดูดิไฟติดเพียบเลยฮะเฮ้ยตัวนี้อีกแล้วเหรอฮะไอตัวนี้อีกแล้วเหรอดูไปมันก็เท่เหมือนกันเนี่ยเป็นซอมบี้แบบแมกมานะครับอ่าอะไรประมาณนั้นนะนี่ฆ่าปุ๊บก็ได้ magma block ด้วยครับวางไปเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นบล็อกแปลกๆครับมันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองขุดดูนะครับเจ้านี้อ่ะไฟเมลอนอย่างนั้นเหรอเมลอนไฟอย่างนั้นเหรอฮะไหนลองกินนี่เจ้านี้เอ้ยก็กินได้นะครับนึกว่าจะโดน damage ซะแล้วนะครับมันบอกว่าเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเป็นแตงโมที่อยู่ใน Nether นะครับโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะแบบนี้ก็มีด้วยฮะเฮ้ยนี่มัน Nether Fortress นี่ว่ะจะมีบอสใหม่หรือเปล่าสำหรับ fortress เนี่ยมันจะไม่มี monster ใหม่นะครับสำหรับมันจะ spawn อยู่รอบๆนะครับผมนี่ไอตัวเนี้ยแล้วก็ creeper ใช่ไหมแต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเพิ่มนะครับเดี๋ยวลองหยิบมาก่อนอันนี้จะเป็น skeleton นะครับเฮ้ยเดี๋ยวดูเท่เหมือนกันนะเนี่ยเป็นเหมือนแบบโจร skeleton เลยอ่ะอันนี้จะเป็นอะไรฮะ Nether Phantom นะครับผมอ่าแล้วก็แบบ magma creeper อ๋อนี่ไงอันนี้เจอแล้วนะครับแต่ไอ phantom เนี่ยเพิ่งเจอว่ะเฮ้ยก็จะเป็นแบบสีดำเทาแบบนี้เลยนะครับก็เท่เหมือนกันเนี่ยเราถ้าเราฆ่าละจะได้อะไรหรือเปล่านะฮะต่อไปครับผม Nether Phantom ของเราอ้าวตายไปแล้วเหรอเดี๋ยวไม่เห็นได้ของอะไรเลย Nether Phantom นะครับมาขอลองสู้ใหม่ได้ไหมเพื่อนเฮ้ยฉาต่อไปครับเจ้านี้ยังไม่ขึ้นที่สูงนะครับผมเอ้ยขึ้นไปแล้วอ่ะโอ้ยได้ได้โดนไหมครับโดนไหมแมกมาเหรอฮะอุ้ยเฮ้ยมาทีก็มากันเยอะเลยนะอะไรเนี่ยโจรโหดาบแบบอาบยาพิษด้วยอ่ะเกินปุยมุ้ยนะครับผมแต่วันนี้สับ phantom ไหมครับเรียบร้อยนะครับเออมันไม่มีของอะไรให้เราอ่ะ phantom เนี่ยเอาอะไรอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวลองเจอโจรสลัดบ้างดีกว่านะครับอ่ะรู้สึกว่าจะเป็นอันนี้มั้งเดี๋ยวลองวางก่อนปึ๊บนี่ก็จะเป็นแบบลุงกัปตันของเรานะครับวางสักสามตัวแล้วกันมาแล้วเราก็เตรียมชุดเกราะแป๊บนึงฮะเอาล่ะเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีลูกสมุนด้วยเหรอจู่ๆมันก็เสกลูกเรือมาด้วยครับเจ้านี้สับไปดิครับเป็นซอมบี้นะครับผมอ่ะไอพวกโจรสลัดเหรอฮะโจรสลัดเหรอต่อไปดิครับเจ้านี้เฮ้ยมันถึกกันเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแล้วมันเสกพวกได้ด้วยอ่ะเกินปุยมุ้ยโอ้โหยิ่งไอ skeleton นี่แบบดาบสองมือเลยครับสองมือเลยเหรอเกินไปไหมโอ้โหดาบคู่ฮะดาบคู่เอ้ย เยอะอะมันเยอะอะโอ้โหไม่น่าเสกมาแบบคือหัวหน้าตัวเดียวก็เสกมาได้เยอะแล้วเฮ้ยมันถือระเบิดด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีระเบิดด้วยฮะเจ้านี้ถือเป็นกล่อง ที เอ็น ที นะครับระเบิดไปโอ้โหเฮ้ยแต่โดนพวกตัวเองว่ะอันนี้จัดว่าแจมอยู่โอ้โหอีกรอบหนึ่งฮะเจ้านี้ตายหมดเลยนะครับแต่ว่ามันช่วยเราเดี๋ยวเอาจริงๆเนี่ยเรียบร้อยเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวขอดูใหม่นะตรงนี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นแบบ ที เอ็น ที barrel อย่างนั้นเหรอวางไปฮะซึ่งเราสามารถทุบได้หรือเปล่าวะวางไปก่อนใช้มือขุดอ่าเหมือนจะได้ปะขุดไปครับปึ๊บอ่านี่ได้มาแบบนี้นะครับแล้วก็น่าจะแบบใช้ไฟแช็กจุดได้อะตาม step นะฮะไหนดูซิจุดไปอ่านี่ไงไหนดูซิว่ามันจะแรงเท่า ที เอ็น ที ปกติหรือเปล่าอุ้ยหลุมอะไรประมาณเนี้ยหรือเท่ากันก็ไม่รู้เออแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวดูดีกว่ามีอะไรอีกนะครับผมเดี๋ยวมีกล่องสมบัติด้วยเหรอขอระวางแป๊บนึงปึ๊บอ่านี่เป็นกล่องสมบัติแบบนี้เลยนะครับเปิดไปโอ้โหดูดิมีแร่ออกมาด้วยนะครับเฮ้ยผมว่าแบบอันนี้เนี่ยน่าจะให้ตอนที่แบบเราชนะบอสเมื่อกี้หรือเปล่าวะน่าจะใช่ว่ะผมคิดว่านะของเด้งออกมาเพียบเลยอะเดี๋ยวเรามาดูแร่ดีกว่านะครับเก็บมา เยอะจ้าน่าจะเป็น monster น้ำแข็งอ๋อนี่ไงซอมบี้น้ำแข็งนะครับซึ่งผมว่าเรามาวางตรงนี้ดีกว่าวะซอมบี้น้ำแข็งอย่างนั้นเหรอวางไปฮะอ่ะซึ่งอ่านี่ไงวางไว้ตรงนี้ปุ๊บมันไม่โดนไหม้แล้วครับเอ้าโดนอยู่ดีนี่หว่า <laughs> ไม่เกี่ยวครับผมอันนี้จะเป็นแบบอ่าขุดเหมืองเหรอและอย่างต่อไปครับโอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะอยู่ในบึงนะผมว่าอันนี้เจอไปแล้วนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะเอสกิโมเหรอเฮ้ยมีเอสกิโมด้วยนะฮะแล้วก็อย่างต่อไปเป็นมัมมี่นะครับโอ้โหดูมัมมี่ดิมีหลายสีด้วยเหรอแล้วก็ immortal นะครับโอ้โหชื่อมันดูเท่จังอะ immortal นี่โอ้โหลงไปใต้น้ำนี่ฮะอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้ลงแล้วแบบเหมือนมันระเบิดไปเลยอะคืออะไรวะเอาใหม่ดิลงมาเฮ้ยหรือมันลงไม่ได้วะไม่รู้เหมือนกันฮะเฮ้ยแต่แบบเดี๋ยวขอลองสู้กับไอ้ลุงนี่อีกรอบนึงนะครับแบบอยากรู้ว่าถ้าฆ่าแล้วเนี่ยมันจะได้สมบัติหรือเปล่าเอาล่ะลุงมาโดนอีกรอบนึงนะครับ survival ครับผมจะเสกพวกก็เสกมาเลยฮะเสกมาเลยเฮ้ยช้าตบไปฮะนี่ไงมาจริงครับผมมันเด้งมาจากพื้นเลยเหรอเกินปุยมุ้ยกูเหรอฮะดาบกูเหรอแต่วันนี้ผมลุงมันยังไม่ปาระเบิดนะครับเอ้าจะปาเหรอใจเย็นขอฆ่าก่อนได้ไหมนี่ไงก็จะ drop แบบ item มาให้นะฮะดูดิจะเป็นกล่องสมบัตินะผมซึ่งเปิดไปปุ๊บนี่มันก็จะแบบอ้าออกมาแล้วก็พุ่ง item ออกมาแบบนี้เลยนะครับโคตรรวยผมบอกเลยนะครับเนี่ยได้อันนี้ไปเนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นแบบม็อบใหม่ในคลิปนี้เนี่ยลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สวัสดีสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ